ชี้แจงแถลงข่าวเรื่องต่อเนื่องจากที่ผมเคยแถลงเรื่องกรณีเรื่อง ที่ การท่าอากาศยานหรือทอทได้ จัดเปิดประกวดราคาสองโครงการคือร้านค้าปลอดอากรและร้านค้าเชิงพาณิชย์ ซึ่ง ในกฎหมาย มีบทบัญญัติไว้ในพรบร่วมทุนฉบับ เมื่อวันที่ประกาศราชกิจจาเมื่อวันที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ในวรรคในมาตราเจ็ดวรรคที่สอง เอ่อการกระทำใดๆของหน่วยงานทั้งหลาย ที่จะต้องปฏิบัติ จะต้อง ให้คณะกรรมการที่อยู่ในกฎหมายฉบับที่ที่มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็ ต้องได้ความเห็นชอบจากครม.ด้วย นี่คือสาระสำคัญที่ผมพูดมา ทั้งสองสัปดาห์ มาถึงวันนี้ก็ยังขอ เอ่อแถลงข่าว ว่าโครงการนี้ยังเดินหน้ากันต่อโดยที่ กฎหมายลูกคือมติครม.ที่จะออกเป็น คำสั่งหรือเป็นประกาศในราชกิจจาให้ปฏิบัติอย่างไรนั้นน่ะยังไม่ได้ออกมาใช้ การท่าอากาศยานก็เดินหน้าต่อเนื่องไม่ได้หยุดทั้งที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอาคมได้ มีคำสั่งให้ชะลอ จนกว่ากฎหมายลูกจะออกมา และหลังสุดนี่เมื่อวันที่สิบ นายประสงค์ภูลธเรศ ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงและเป็น ประธานคณะกรรมการบอร์ดการท่าอากาศยาน ได้นำเรื่องเสนอต่ออนุกรรมการ ที่ท่านนายกประยุทธ์แต่งตั้ง ตามกฎหมายให้พิจารณาว่า โครงการร้านค้าปลอดอากรและร้านค้าเชิงพาณิชย์นั้นเกี่ยวข้อง ใช้คำว่ามีกิจการเกี่ยวเนื่องที่จำเป็น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการดำเนินกิจการ ท่าอากาศยานหรือไม่ วันที่สิบคณะอนุกรรมการก็ รับเรื่องจากการท่าอากาศยานมาพิจารณาว่า เรื่องดังกล่าวนั้น เกี่ยวเนื่องแต่ไม่จำเป็น หมายถึงร้านค้าปลอดอากรไม่จำเป็น เครื่องบินก็สามารถขึ้นลงได้ นี่คือมติที่ออกมา แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากว่าการตีความนั้น ไปขัดต่อกฎหมายหลักของการท่าอากาศยานหรือไม่ เพราะการท่าอากาศยานนั้นมีกฎหมายหลักของเขาว่าการที่เป็น ท่าอากาศยานนั้นมีองค์ประกอบเกี่ยวเนื่องหลายเรื่อง มันไม่ใช่เฉพาะตีความว่าสนามบินคือคือที่ขึ้นลงสนามที่ขึ้นลงของเครื่องบินเท่านั้น ถ้าตีความอย่างนั้นต้องนึกภาพไปถึงตอน สนามบินอู่ตะเภา ให้เครื่องบินรบ ขึ้นลงเพื่อจะมาทำการขนอาวุธไปถล่มใครก็ไม่รู้อันนั้นไม่จำเป็นต้องมีร้านค้าปลอดอากรหรือร้านค้าเชิงพาณิชย์ ว่าผลการตีความมาเสร็จวันนี้ จะส่งเรื่องให้ท่านนายก บ่ายนี้นะครับ ท่านนายกจะต้องประชุมเห็นชอบหรือไม่ ถ้าท่านนายกประชุมเห็นชอบตามที่ คณะกรรมการ การท่าอากาศยานเสนอและคณะอนุกรรมการเห็นชอบด้วย สิ่งที่ตามมาผมเลยขอเสนออย่างนี้นะครับ เมื่อคณะกรรมการมีความเห็นชอบ ว่า ร้านค้าปลอดอากร ที่อยู่ในสนามบิน ไม่มีความจำเป็น ต่อท่าอากาศยาน และร้านค้าเชิงพาณิชย์ไม่มีความจำเป็น ผมเสนอให้ไม่ต้องประกวดราคาสองโครงการนี้ให้ยกเลิกเลย ถามว่าทำไมเสนอยกเลิกเพราะมันไม่จำเป็น เมื่อนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่จำเป็นด้วย วันนี้จะรู้เลยนะครับ ท่านจะไปประกวดราคาทำไม สองร้านค้าปลอดอากรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปตั้งในร้านไปตั้งในสนามบินให้มาอยู่ข้างนอกสนามบินทั้งหมด ให้มีเฉพาะจุดส่งมอบสินค้าปลอดอากรพอ และใครอยากจะเปิดร้านค้าปลอดอากรให้ไปเปิดนอกสนามบินไม่ต้องประมูล แต่นำสินค้านั้นส่งออกตามกฎหมายศุลกากรว่าเป็นสินค้าต้องห้าม ใครซื้อก็ไม่สามารถจะหิ้วไปได้จะมีบริษัทไปส่งมอบที่จุด Pick up Counter คือจุดส่งมอบสินค้าเพื่อนำขึ้นเครื่องบินและออกไป เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่จะใช้ประกวดประกวดราคาในการที่จะใช้พื้นที่ให้เช่า แล้วก็ไปเก็บผลประโยชน์เขา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ให้กำหนดเลยว่าจุดส่งมอบนั้นให้เก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทน แต่นี้มันก็จะแก้ปัญหาเลยครับ สนามบินที่จะต้องไปสร้าง อาคารผู้โดยสาร แห่งที่สองใหม่ ก็ไม่ต้องใช้เงินก่อสร้างอีก หกหมื่น ล้าน โดยเอาพื้นที่ทั้งหมด สามหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ย จะมีพื้นที่เหลืออีกไม่น้อยอย่างน้อยที่สุดจะมีพื้นที่เหลืออีก สามหมื่น ตารางเมตร มาจัดสรรให้ประชาชนและผู้โดยสารเข้าออก นั่ง ให้สบาย และ เอาจุดตรวจสอบเอกสาร ของตม.เพื่อให้ผู้โดยสารเข้าและออก ได้มีพื้นที่ ในการตรวจสอบ เอกสารที่จะขึ้นเครื่องบินและกลับเข้ามาในประเทศไทย ในการที่จะจุดเพิ่มจุดตรวจสอบได้เร็วขึ้นก็จะทำให้การบริการดีขึ้นทันทีเลย โดยไม่ต้องใช้เงินงบประมาณอีก หกหมื่น ล้าน แล้วก็ไม่ต้องมามีการทุจริตเกิดขึ้น แก้ปัญหาเรื่องการโกงได้อีกด้วย อีกทั้ง ส่งเสริมการค้าเสรีใครอยากจะค้าก็ค้า แต่ ตรงนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องใหญ่อีกหลายเรื่อง ใครจะเช่าพื้นที่เพื่อจะทำเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินหรือตั้งธนาคาร ในการที่จะแลกเปลี่ยนเงินตรา เวลานักท่องเที่ยวเข้ามา ก็ไม่ต้องถูกกำจัดว่าจะให้เฉพาะธนาคารที่ตัวเอง คนที่ประมูลได้ จะให้เฉพาะธนาคารที่สนับสนุนบริษัทตัวเองเท่านั้น และรวมทั้งเรื่อง ร้านค้าที่เป็นการแลกเปลี่ยนเงินตรา ซึ่งไม่รู้ว่า ทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนี้ มันจะแก้ปัญหาเรื่องการฟอกเงิน และขนทองออกนอกประเทศและเข้าประเทศเถื่อนได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นบ่ายวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะเอาแบบไหน ถ้าจะเอาแบบเดียวกับที่การท่าอากาศยานเสนอว่าไม่จำเป็น ผมเสนอว่าไม่ต้องมีการประกวดราคาให้ยกเลิกการประกวดราคา แล้วเอาพื้นที่ สามหมื่นสี่พัน ตารางเมตร เอาให้ใช้แค่ สี่พัน ตารางเมตร เพื่อสำหรับตั้งร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งไม่เกินร้อยหนึ่ง ลดลงมาจาก สองร้อยห้าสิบ ให้เหลือไม่เกินร้อยบาท แล้วก็มีร้าน จุดส่งมอบสินค้าปลอดอากรร้านค้าปลอดอากรทั้งหมดให้มาอยู่ในเมืองให้นักท่องเที่ยวมา เดินซื้อของกันในเมืองแล้วเขาก็จะไปส่งที่สนามบินแทน อันนี้จะมีคนค้าขายได้อีกสิบรายยี่สิบรายสามสิบรายก็ไปทำกันแล้วกัน นี่คือทางออกให้กับ นายกรัฐมนตรีและประเทศไทย เรื่องนี้จะได้ตัดปัญหาคนโกงอีกหมื่นล้าน เอาพื้นที่สนามบินไปใช้ประโยชน์ของตัวเองกับบริษัท เลิกทันทีเลิกโกงด้วยวิธีนี้ครับ ถ้าทำเป็นอย่างที่ผมว่าได้จะแก้ปัญหาโดยไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินและเงินของผู้ถือหุ้นอีก หกหมื่น ล้านบาทในการไปสร้างสนามไปสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สองซึ่งตั้งเถียงกันไม่จบว่าจะใช้แบบไหน ผมเสนอแบบนี้ครับว่า ท่านประยุทธ์ตัดสินมาเลย แล้วจะได้รู้ว่า ท่านจะส่งเสริมการค้าเสรี และหยุดยั้งการโกงไหม หรือท่านจะส่งเสริม ให้เขาโกงแล้วก็ไปโกงสร้างอาคาร ผู้โดยสารหลังที่สองอีกกินกันสองเด้งสามเด้ง ที่ผมกล้าพูดท้าคำว่าโกงผมมีหลักฐาน เพราะผมไปฟ้องไว้ที่ศาลอาญาทุจริต การได้สัญญาของเดิมนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย และศาลก็ตัดสินมาแล้วด้วย แล้วก็มีบางบริษัทไปฟ้องผมว่าผมพูดให้ข่าวหมิ่นประมาทศาลตัดสินมาแล้วว่าการได้สัญญามา ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลยกฟ้องหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมเรียนสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับ ข่าวท่านไม่กล้าจะลงด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แต่ในโซเชียลที่ผม เปิดอยู่ในคลิป ในเพจผม มีคนเข้าดูสามสิบหกชั่วโมง สามหมื่น กว่าคนแสดงว่าประชาชนตื่นตัวมาก ก็ขอเรียนชี้แจงในประเด็นวันนี้นะครับว่าถ้านายกรัฐมนตรีเห็นชอบด้วยที่จะ บอกว่าอนุมัติว่าร้านค้าปลอดอากรร้านค้าเชิงพาณิชย์ไม่จำเป็นก็จะได้ยุติไม่ต้องประกวดราคาเสียและยกเลิกและประหยัดเงินงบประมาณไป หกหมื่น กว่าล้านแล้วก็ปล่อยให้เขาค้าขายกันโดยเสรี ครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นทั้งข้อกฎหมายและก็เป็นข้อเท็จจริงปรากฏและเป็นการแก้ปัญหาด้วยผมเลยขอแถลงข่าวเพื่อให้ประชาชนได้ทราบ เรื่องนี้ไม่จบนะครับ จะมีอะไรต่อมาอีกเยอะมากหลังจากบ่ายวันนี้ที่นายกรัฐมนตรี ประชุมคณะกรรมการ กำหนดตามนโยบายของ กฎหมายพรบร่วมทุน ครับก็ขออนุญาตแถลงอยู่แค่นี้นะครับมีอะไรจะถามเพิ่มเติมครับ